บ่าวพื้นดำ
ลูกบ้าปูดำก็มานำครับ <laughs> มาเป็นความขั้วแล้วพี่น้อง โอ้ยสุดยอดขนาดเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่น้องสู้ขู่สู้คน พบกับผมครับมื้อนี้บ่าวปืนดำอีสานนาป่งพาแชบ channel มื้อนี้ครับบ่าวปืนดำเนาะครับเนาะสิพาพี่พาน้องมากิน ตำตีนไก่ใส่ ใส่หยัง
<laughs> ใส่ปลาหมึก
ใส่ปลาหมึกนะครับเนาะเป็นคางปลาหมึกครับพี่น้อง
ใส่ปลาหมึก คางปลาหมึกกับตีนไก่
คางปลาหมึกกับตีนไก่ เบิ่งไอ้พี่ให้น้องเบิ่งกัน
<laughs> อยากหัวนมข้าง
มึงพี่น้องโอ้ยจะแซ่บขนาดเลย ตีนไก่ใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่ครับ ต้มเปื่อยๆครับพี่น้อง
มื้อนี้มีไผมานำลูกไผ
กับข้างมือ
ลูกบ่าวพื้นดำ
ลูกบ้าปูดำก็มานำครับ <laughs> มาเป็นความขั้วแล้วพี่น้อง โอ้ยสุดยอดขนาดเลย ผักกาดผักแกมก็ได้มีผักสลัดนะครับเนาะผักชีลาวแล้วก็มีผักกาดขาวต้นหอมนะครับเนาะมาครับมาแซ่บๆน้ำบาปูดำนะครับเด้อ อ่ะสาต่อยลงมือเลยครับมากับสาต่อยครับมื้อนี้
เอากินแล้วบ่
ตำซั่วครับพี่น้อง
มากับลูกไผกับลูก
มองน้อง
ลูกบ่าวพื้นดำ
กับน้องน้ำข้างน้ำพร้อม
<laughs> ลูกบ่าวปืนดำ
ลูกบ้าปืนดำ
<laughs>
<laughs> ครับน้ำแซ่บๆครับพี่น้องมาครับมาแซ่บๆน้ำบาปูดำนะครับเด้อ ตำซั่ว ตีนไก่ใส่คางปลาหมึกครับพี่น้อง มา
อืม
โอ้ยน้ำลายไหล
ปลาหมึกบ่ตายบ่แล่นออกล่ะ
คือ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 
<laughs>
อืม
อืม
แซ่บครับอีหลีครับพี่น้อง อืม
ชิมมึงอีกก่อนเบิ่งอันบ่ได้ตอนปลาหมึกปลาหมึกแล่น
ผักกาดขาว กับผักชีลาว
อืม
อืม
อืม ลูกกินเบิดอ่ะ
อืม อืมปังกับปุ่น
อืมเป็นคำใหญ่
ขออนุญาตใส่มือครับพี่น้อง <laughs>
อ้วนอัวเล็กหน่อยเด้อพี่น้องเอ้ย
ใหญ่มาละขี้นกมานำครับ
ไทยกลางคืนเพิ่นบ่ค่อยสนใจบัดกลางเว้นเพิ่นแนมเห็น
<laughs> น้ำเห็นครับพี่น้อง
<laughs>
ไม่ไม่ก่อน <laughs> ขอโทษขออภัยครับ โอ้แซ่บอีหลีครับ
อืม
อืมกินไก่
อืม
อืม อร่อยไหม
อืม
พอแล้วลูก
อืมกินเบิดเลยน้องครับ
กินก่อนเบิด
<laughs> หนูปลาปืนดำเลยครับ <laughs>
กินหมูปิ้งกับข้าวไหม
ค่ะ
เอาไหม
เออ หนูจีจำเอง อยากจำเอง
เออนั่งดีๆนั่งดีๆจ้า
นี่บ่
อืมโอ้ยนางงามขนาดนั้นบัด
หนูถือเองเลย
อืมข้างปลาหมึกพี่น้อง
ถืออย่างนี้อืม
กรึบๆครับ เขาลวกแล้วแล้วก็มานอกน้ำแข็งครับพี่น้อง
เหมือนไอติมบ่
ใช่เอาถือเอาปั้นเขา
อืมกรึบๆดีขนาดครับพี่น้อง
เอากินให้เพิ่นเบิ่ง กินให้ท่านผู้ชมเบิ่งคำใหญ่ๆเลย โอ้
แต่ว่าหลวงบาผมแบบกินค่อยๆ
จ้า โอ้กินไก่ แต่สวรรค์ครับพี่น้องเอ้ย
แม่เอาเข่าอีก
อืมกินปิ้งหมู
เปื่อยอยู่บ่ตีนไก่
อืม พอดีขนาด มาครับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับพี่น้อง เหมือนมากินอยู่ในเถียง
ฝนตกลิ้นเลย
อืมฝนตกลิ้น ครึ้มเบิดมือแล้วครับมือ ต้มเย็นช่วยช่วย ข้าวมันกินตอนกลางคืนครับ
อื
เช้าต่อย
ม อืม
จัดกลางเว้นแล้วครับวันนี้ <laughs> อยู่เถียงหน้าหน่อยครับวันนี้
เผ็ดอยู่เด้
อืมเกือบดีนะเนี่ย ข้างมือ ลวกสุกแล้วเอามานอกน้ำแข็งครับ มันยังกรอบ ล้างโซดาก่อนอันดับแรก ล้างโซดาแล้วก็มา ล้างออกแล้วก็มันยังมาลวกครับ แล้วก็มา นอกน้ำแข็งมัน จากนั้นมาตำ มันสิกรอบครับพี่น้อง มามามาเนาะ
อืม
ไว้เฮ็ดวิธีทำพี่น้องมึง
แต่แสบนะ
หืม
แสบมาก
ฝีมือสาวต่อยครับมื้อนี้
อร่อยไหม
กินบักไงนึง กินไก่
คือสิกินงอกินแต่ตีนมัน แฮนตีนเลยพี่น้อง
อืมข้างนี้ก็ปีกหมู
เจ๊
อืมปีกหมู ลูกบ้าปืนดำมาเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย เขากำลัง ที่ถอกแล้วครับพี่น้อง
บ่ได้ไปทายเขาเขียวเนาะ
ฝนตก <laughs> มันจืดครับ
ค่าฝน
เมื่อคืนนี้ฝนตก นี่ก็ยังตกอยู่ครับ มันตกลิ้นแต่ว่า บ่ถือว่าแห้งนะครับพี่น้อง
น่าเอาเขาอีกอ่ะ
อืม
อืม เข้าเลย
ระวังไม้ลูก
มาจิ้มเด้อ กระปุ่นถือข้างนะ
ตะปุ่นถือเพชร
ระวังไม้แหลมๆมันลูก อร่อยไหม
อืม เกิดเป็นจวนเนาะ
อืม มันคือบ่เผ็ด
โอ้เผ็ดกับเผ็ดอยู่ตอน กรึบๆดีขนาดเลย คางปลาหมึก
อืม
อะไรนะ
และป๊อปอีทหนูอ่ะ
นี่ไงอยู่นี่ โอ้สวัสดีครับเลย อืมสนใจพี่น้อง เบิ่งตีนใหญ่ๆครับ <coughs> แต่อ่อนซ้อนครับ อืม บ่เลยครับ อืมนั่งเล่นปลาหมึกเลย
นึกอิ่มแน่เลยเด้
หืม
อิ่มแน่เลยเด้
อืม
<coughs> อืม
อืมกินมาแล้วนั่นนะ
หมดแล้วเหรอลูก
เออ แต่ว่าเหลือแค่เขา
เล่นแต่เขา
อืม
โอ้
อืม
เขาบ่ใช่ เอาเนี่ยกระดูกอ่อนมัน กระดูกข้างมันบ่
อืมข้างปลาหมึก
กระดูกข้าง
อืม
มันบ่ได้บางมัน เข้มเสือ <laughs> ลุยมันลุย
เดี๋ยวแม่หนูอยากกินหมักแตง จะกินหมักแตง
แตงอยู่ไหนหรอก
กรอบ บักแตง
อยู่ในหันน้องกินบ่ละบ่
เออยังอยู่
ไปกินแตง
อืม เออบัก
แตงกวา
เออแตงกวา
อีหลาลงไปอีหลาไปหยิบเอาในอันนั้นเด้อ
มันใช้ในถุงบ่
เห็นไหม
ข้างปลาหมึกกรึบๆกรอบๆ
อืม เก่งมากเลย มามานั่งบ่าไหน
จวดๆพี่น้องเอ้ย
อืม
อืมอยู่แล้วมัน ช่วงก็จะยิ้มแล้วมัน
อืม มาสิไปกินน้ำ
เอาละครับพี่น้องมีบ้าบ้าวปืนดำก็จัดเป็นเมนูตำซั่วตีนไก่ใส่หมึกกระดองนะครับ พี่น้องเนาะแซ่บคักขนาดเลยครับพี่น้องแซ่บคักอีหลีครับ บ่าวปืนดำก็ขอขอบคุณพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะที่เขามาติดตามรับชมช่องอีสานนาป่งพาแซ่บครับ บ่าวปืนดำก็ขอฝากพี่น้องสู่ผู้สู่คนนำนะครับเนาะกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวปืนดำกับสาวต่อยทำคลิปใหม่ๆนี้นะครับ เด้อ ไปครับบ่าวปืนดำกับสาวต่อยแล้วก็น้องน้ำค้างก็ ขอลาไปก่อนนะครับเนาะเอาไว้พบพ้อกันคลิปใหม่ ไปครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เบล
<laughs> บ๊ายบายบ้านบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บา
บาย
ย